สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้รถแม็คโครมั้ยครับป๊าดตัว ซื้อมาจอดทิ้งไว้นะครับแม็คโคร2คันครับพี่น้องนี่คันหนึ่งครับผมเบิ่งเอาครับพี่น้องป๊าดตัว พุ่นน่ะอีกคันหนึ่ง จอดทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งคันนี้ก่อนครับ อันนี้เป็น แม็คโคร ยี่ห้อฮุนไดนะครับผม ฮุนไดนี่เป็นของประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้องป๊าดตัวซื้อมาจอดทิ้งไว้ตั้งนานนะครับป๊าด เฮ็ดจังไดได้ครับพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งเอาเลยครับบัดซื้อมาจอดทิ้งไว้ครับพี่น้อง จนเขาสนิมหมดแล้วครับพี่น้องบ่ได้ใช้งานครับเบิ่งล้อนี่มันรถครับ พุ่นนะ เห็นตั้งนานนะครับเมื่อก่อนนี่จอดตากฝนอยู่เขาก็เลยเอาเขามา ลบในโรงนี่ครับป๊าดทั่ว เถ่าแก่เพิ่น เงินหลายครับพี่น้องเถ่าแก่เพิ่นเงินหลายเพิ่นซื้อแมคโครมาจอดทิ้งไว้ครับพี่น้องไม่ได้ใช้งานครับคันนี้ มารู้ว่ามันห่างหรือเปล่า พุ่น สนอกสนิมมันก็ กินหมดแหละครับพี่น้องกินหลอดตะขาบมัน พุ่นระบบมัน อันนี้เป็น ยี่ห้อของฮุนไดเนาะครับผมฮุนไดนี่เป็นยี่ห้อของ ของประเทศเกาหลีใต้เขาผลิตขึ้นมาเองนะครับนี่ครับพี่น้องครับป๊าดตัวพี่น้องเบิ้งโลดครับเบิ้งโลดครับ ซื้อแมคโครมาจอดทิ้งไว้ครับเถ่าแก่ผม ปุ่น สนิมกินหลอดตะขาบมันหมดล่ะปุ่นคันหนึ่งเดี๋ยวเราไปเบิ้ง อีกคันเนาะครับเนาะ ป๊าดตัวคันใหญ่เติบไปครับพี่น้องถ้ามันอยู่บ้านในเฮานี่ห้วย ไปขุดดินขุดหยังนี่ป๊าดตัว นี่ ได้เงินอยู่เหรอครับนี่ มาซื้อจอดทิ้งไว้ แมคโคร ซื้อเรามาจอดทิ้งไว้เดี๋ยวเราสิเบิ่งอีกคันหนึ่งครับพี่น้องปาดโธ่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้วเนาะครับก็ ตะเวนนี่บ่ทันได้ตกดินครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งครับพี่น้องปาดพุ่น อีกคันหนึ่ง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนำเด้อครับพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินอีสานนำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไอ้คันนี้นี่มันเป็นรถคีบนะครับ เป็นแมคโครใส่จะเล็กก็คันนั้นนะครับ ก็ เป็นของยี่ห้อเอียงนี่ดซันบ่ ครับผมเป็นมือมันนี่สิบ่แม่นตักนะครับมือมันสิเป็นคีบเป็นไฮดรอลิกคีบนะครับผมใส่ก็จะเล็กลงมาจักหน่อย คุณหมาเพิ่นก็ได้ เฝ้านอนเฝ้าครับหมาเถ่าแก่ครับผมไป เถ่าแก่ก็ซื้อ มาอันนี้ไว้พุ่นน่ะ สนิมกินลอดตะขาบเบิดแล้วครับพี่น้องเบิ่งคันนี้บ่อยากใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะบ่ใหญ่เท่าคันพุ่นครับอันนี้คันเล็กครับผม อันนี้ มีหยังแน่นี่ ป๊าดมาเบิ่งพี่น้องพี่น้องป๊าดครับผมโอ้ทีวีครับทีวีจอแบนก็เอามาถิ่มครับพี่น้องป๊าดมาเบิ่งเลยครับ คันนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด คันนี้น้อยครับตอน สนิมกิน ล้อตะขาบมันเบิดแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ซื้อมาก็บ่ค่อยได้ใช้งานปานใดเนาะครับเนาะ สำหรับแมคโครยี่ห้อดอสัน เถ่าแก่เพิ่นซื้อมาไว้นะครับว่าจะ มาเป็นธุรกิจของเพิ่นล่ะครับพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้ใช้งานก็เลย มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับผม นี่เป็น โรงไม้นะครับเป็นโรงเตาเผา อันทำความร้อนนะครับพี่น้องก็เลยต้องมีสิ่งของพวกนี้ ครับเบิ่งหมา คนหมาขาวมันก็ออกมาต้อนรับอย่างดีนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขาวนะ ครับผม สำหรับพี่น้องที่ได้เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบในคลิปผมก็จะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับมีเรื่องราวแปลกๆผมก็สิเอามาลงสู่พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม นี่มื้อนี้ก็มาถ่ายแมคโครครับพี่น้อง อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ นี่ซื้อแมคโครมาบ่ได้ใช้งานแล้วครับคลิปก่อนบุญไปถ่าย รถขยะพุ่นจอดอยู่มุมพุ่นแล้วครับพี่น้องเห็นปะ คือได้ลงคลิปไปเรียบร้อยละ มื้อนี้ก็มาถ่ายแมคโครครับเดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามีหยังแปลกๆก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องได้ เบิ่งกันนะครับเนาะ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องสำหรับเรื่องเล่าของแอดมินอีสานครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ